ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ PPK Gamer นะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาสอน <coughs> ทำnighcore นะครับ อย่างที่ ผมทำให้ดูตอน ที่อัพคลิปไปเมื่อ ไม่นานมานี้นะครับ ก็ต้องมี 3 โปรแกรมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ไว้ให้ทั้งหมดนะครับ โอเคครับ ก็ก่อนอื่นต้องเข้าไปที่แอป Aavee Player สักอย่าง กลัวอ่านผิดนะครับ <coughs> ก็ตอนแรกจะมาอยู่ในหน้านี้ครับ ก็ให้เลือกเพลงนะครับมาหนึ่งเพลง ผมก็ สำหรับการดัดแปลงเสียงเพลงเนี่ยก็
ไม่มีหมายเลขที่คุณเรียกกรุณา
โว ไม่ใช่ละ ก็เดี๋ยวขอเลือก แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นอันนี้ตัวเก่านะครับ ก็ผมจะเอารีเซ็ตไปเลยนะครับ มันจะมีหน้าไว้ประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นให้ทุกท่าน ลดเสียงแป๊บ ให้ทุกท่าน เข้าไปที่ รูปดินสอครับ แล้วให้ท่านเลื่อนลงมาครับ แล้วก็กด Image นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ Image อันที่2นะครับ นี่ครับ มันจะคือตัวอันข้างล่างครับ ตัวนี้ เราไม่ต้องการมันครับ กดลูกดินสอแล้วก็ Image อันที่2นะครับ แล้วก็เลื่อนมา ก็เจออะไรเนี่ย ก็เนี่ย กดอันข้างล่างสุดนะครับ มันก็จะหายไป แล้วต่อไปก็คือ นี่นะครับ ตัวหนังสือ ไอเนี่ย อะไร MP3 เนี่ย อะไรสักอย่าง กด text อันที่2นะครับ เพื่อให้มันหายไปนะครับ เราไม่ต้องการมัน ก็กด ตัวไหนวะ น่าจะตัวนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็อ้าว เป็นกรรม ก็ให้มันตัวเล็กที่สุดแหละ นี่ครับ ก็มองไม่เห็นแล้วครับ ไม่จะเห็นบ้างเล็กน้อยนะครับ โอเค ก็ต่อไปนะครับ ให้เลือกรูปมาหนึ่งรูปนะครับ โอเค ผมก็จะเอารูป เป็นรูปไอ้กด ดินสอนะครับ แล้วก็ Image อันแรกนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา ก็ Pick Image นะครับ กด Gallery ไป ผมก็ จะเลือก เอ้ย ลืมไปว่า มันต้องเล่นเพลงไปด้วยนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนอะไรก็ตาม ไม่งั้น มันจะไม่เปลี่ยนให้นะครับ โอเค กด Pick Image นะครับ ก็พูดไม่รู้เรื่องก็ต้องขออภัยนะ เพราะว่า กำลังจะนอนก็ กดไป นี่เห็นไหมครับ มันจะไม่ขึ้นนะครับ ก็ต้องกดเรื่อยๆนะครับ จะไม่ขึ้นเองมัน กดไปจนกว่ามันจะขึ้นนะครับ ถ้าไม่ขึ้นจริงก็กดออกเข้าใหม่นะครับ ยำยำยำ ก็กดไปเรื่อยๆครับ โอเคครับ ได้แล้วครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ไปตัดรูป ตัด อ๋อ ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะสอนตัดรูปนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้รูปนี้มาก็ต้อง ไปดูตามผมเลยนะครับ โอเคครับ ออกแอปนั้นไปก่อนนะครับ ก็อีกแอปหนึ่งก็คือผมลืมบอกนะครับ ก็คือแอปนี้นะครับ PS เนี่ย Photoshop นะครับ ชื่อเต็มมันนะ กดเข้าไป เพราะว่า รูปแบบเมื่อกี้มันไม่รองรับรูป บางรูปนะครับ Photoshop แล้วก็กดบวกข้างล่างครับ แล้วก็กดอะไรเนี่ย back อะไรเนี่ย แล้วก็เลือกอันแรกครับ แล้วก็ลบ ให้หมด แล้วก็พิมพ์ว่า 953 นะครับ ติ๊กถูกแล้วก็โอเคครับ แล้วก็กดข้างๆครับ แล้วก็บวก Photo Layer แล้วก็เนี่ย แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการครับ ผมจะเอาเป็น รูปนี้แล้วกันนะครับ รูปนี้จะได้เหมือนในนั้น กด Add ไปนะครับ ก็ นี่นะครับ มันจะตามเพลงนะครับ สมมติว่าทุกคนอยากให้มันไปทางในเพลงนะครับ ทุกคนอยากให้มันไปทางซ้าย ก็เลื่อนไปทางซ้ายนะครับ ถ้าทุกคนอยากให้มันไปทางขวา ก็เลื่อนไปทางขวานะครับ ก็ตามคลิปผมก็จะเลื่อนไปทางขวานะครับ เพราะว่าในโปรแกรมนั้นมันไม่สามารถเลื่อนไอ้พวกนี้ได้นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็เลื่อนมา โอเคก็กดถูกไปนะครับสำหรับคนที่เอ้ยพี่ทำไมมัน รูปมันไม่ขึ้นสักทีนะครับก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับของผมก็ทำนานพอสมควรเหมือนกัน กดถูกไปครับ กด ข้างบนนะครับ <coughs> ผมก็อ่านผิดนะครับ กดซ้ายบนนะครับแล้วก็เซฟ <coughs> แล้วจากนั้นก็กดรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็มีลูกศรนะครับ แล้วก็ save to gallery นะครับ <coughs> โอ้ย เซฟฮะ กดไปนะครับ แล้วก็ PNG นะครับแล้วก็เลือกไปที่ ไอ้นี่นะครับแล้วก็กดโอเคครับ รูปก็จะเข้าไปในนี่แหละให้เรานะครับในแกลเลอรี่ หลังจากนั้นก็ให้เข้าไปใน Aavee Player นะครับ แล้วให้เพื่อนๆนะครับ ถ้างี้นะครับถ้าเพื่อนๆกดไอ image แล้วรูปไม่ขึ้นให้ ตั้งโทรศัพท์นะครับแล้วก็พีอีกหนึ่งรอบนะครับ รูปมันก็จะขึ้นมาให้นะครับ หรือเปล่า อ้าวทำไมไม่ขึ้นวะ ขึ้น อ๋อนี่ครับขึ้นแล้วนะครับก็ลองทำดูนะครับแล้วทีนี้ให้เพื่อนๆนะครับกด เพลงตั้งแต่เริ่มนะครับ แล้วให้กดอัดคลิปนะครับแล้วก็กดเริ่มแล้วก็กดปุ๊บ นะ กดแบบว่า อัดปุ๊บแล้วก็กดเริ่มแล้วกด หน้าจอหนึ่งครั้งไปเร็วๆนะครับ แล้วก็สมมุติว่าอัดจบแล้วนะครับอัดจบแล้วผมก็ลองอัดไปแล้วนะครับ ก็ ให้เข้าไปใน Phonto นะครับ แล้วก็เข้าไปในรูปภาพนะครับ Image นะครับ Gallery เฉพาะครั้งนี้ แล้วก็เลือก ภาพพื้นหลังนะครับผมแนะนำให้เป็นภาพสีขาวหรือภาพสีดำนะครับ แต่แนะนำเป็นสีดำมากกว่านะครับ Loading Image แล้วจากนั้นให้กดไปที่รูปดินสอนะครับ แล้วจากนั้นก็พิมพ์คำว่า nighcore nighcore เขียนไงวะ N I G H T C R เอ้ยไม่ใช่ C แล้ววะ C O R E มั้ง ใช่นะครับ แล้วก็ <coughs> ให้เพื่อนเลือกไปที่ อะไรก็ได้นะครับ emoji emotion emo บาบาบาก็แล้วแต่อะไรก็ได้นะครับ ไม่หรือไม่ใส่ก็ได้ผมจะใส่นะครับเพราะว่ามันสวยดี ผมเป็น nighcore เซนไปนะครับเซน PAI ก็ ฟอนต์ตัวนี้นะครับ จะมีอยู่ในแอปอยู่แล้วนะครับ ให้ทุกคนเลื่อนมานะครับ เลื่อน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  นี่ครับ จะเจอไอ้ตัวหนังสืออะไรแดน แล้วมันจะอยู่แถวๆนี้นะครับ นี่ครับ ไอ้ตัวเนี้ย ปึ๊บ กดมา ก็จะได้ฟอนต์ตัวนี้มานะครับ ฟอนต์ตัวนี้มันสวยนะครับ ก็เหมาะสำหรับทำ nighcore ดีนะครับ นี่ครับ แล้วให้กด save นะครับ save ยัง โอเคครับ save แล้ว แล้วจากนั้นนะครับ ให้เข้าไปที่แอป Eraser นะครับ เป็นแอป เอาง่ายคือแอปยางลบนะครับ กดเข้าไป ก็เอารูปเมื่อกี้นะครับ ที่เรามีนะครับ ผมก็ทำการเปลี่ยนเครื่องนะครับ เพราะว่า ไออันเมื่อกี้อ้าวผิด อันนี้มันงานผม เพราะว่าเครื่องเมื่อกี้ผมไม่สามารถเปิด Eraser ได้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร อันนี้มันงานผมนะครับ ไม่เกี่ยว ตอบ โอเคครับ ของผมอยู่ในเกลเลอร์อ่ะ ของผมภาพก็อยู่ในแกลเลอรี่นะครับ โอ้ย ภาพ อยู่ในนี่นะครับ อ่าฮะ โอเคครับ กดติ๊กถูกไปนะครับ แล้วให้กดไปที่ auto นะครับ ถ้าภาพเป็นสีดำเดี๋ยวนะ ใจเย็นก่อน เดี๋ยวใจก่อน ถ้าภาพเป็นสีดำนะครับ จะตัดโคตรละง่ายเลยนะครับ คือแบบว่าสีดำปุ๊บ ตัดออกหมดเลย แล้วก็มาเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ ตรงตัวนี้นะครับ ปุ๊บ ก็แนะนำอย่างมากครับ ถ้าเอาเป็นรูปพื้นหลังอย่างอื่น มันจะตัดยากนะครับ โอเคครับ กดดันไปครับ แล้วก็กดให้มันตัดขอบสวยๆขึ้นนะครับ กดเซฟไป โอเคครับ แล้วจากนั้นนะครับ หลังจากที่ตัดภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เข้าไปที่ power blah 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 เช่นเคยนะครับ แล้ว ก็เข้าไปใน ที่ได้ทำไอ้เพลงเซนไปไว้นะครับ จากนั้นให้กด คลิกที่ รูปกระดาษ2แผ่นวางทับกันนะครับ แล้วก็ image แล้วก็รูป นี่นะครับเซนไป นี่สวยงามละการตา ก็แล้วแต่นะครับว่าจะเอา กว้างใหญ่ไพศาลแค่ไหน ก็ ก็ทำเครื่องให้ หายกระตุกไว้นะครับ คือแบบว่า ให้ลื่นปืนลื่นปืนนะครับ ก็ตัด ส่วนนี้ออก โอเค อ้าว เวรกรรม ยังไม่ได้นะครับ โอเคครับ ก็น่าจะได้แล้วนะครับ นี่ครับ ก็เหมือนเพลงอาราเวลในรอบนั้นนะครับ ก็ สำหรับใครชอบก็อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
Damn, son, it's Major League Wubs.
Edgy till I die, all these lolies call me. Rubbing on her thigh, she stay wet for her. Shawty so kawaii and would die for her. Ride and watch hentai all the time with my soul is tormented by a succubus. Call her sis, pencil dripping from the way I spit. Fell in love with this. She's got music, now she in my grips. Wanna take a sip of her only signs, that's it. No, no questions asked, always late on these smash. Trying up my sis got team, get a foot off in your ass, boy. I ain't talking about that DOA, but shawty's jiggle physics on the level of a Yanni, man. Okay, we acting out the motherfucking case. Shouts out the timer for them tags, they sounding sexy. Tell your niece I come and test me if that nigga wants some beef. In the sheets and that she got, but in the streets I be the chillin', watching hands out with other niggas. Cold highs like her skirts, mini size and socks, pull them knee high. A cup is just fine with only. Close your eyes, promise you will love it. Just relax tonight with edgy till I die. All these lolies call me. Rubbing on her thigh, she say wet for her. Shawty so kawaii and would die for her. Ride and watch hentai all the time with edgy till I die. All these lolies call me. Rubbing on her thigh, she stay wet for her. Shawty so kawaii and would die for her. Ride and watch hentai all the time with.